สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การศึกษาเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับพี่น้องที่รักครับท่านคงเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพายุสุริยะใช่ไหมครับพายุสุริยะเกิดจากการปลดปล่อยพลังงานอย่างรุนแรงจากดวงอาทิตย์นะครับโดยที่กระแสของอนุภาคพลังงานสูงนะครับที่มีทั้งอิเล็กตรอนและก็โปรตรอนนะครับพัดมาจากดวงอาทิตย์ด้วยปริมาณและความเร็วสูงกว่าปกตินะครับส่งผลทำให้การสื่อสารหรือการโทรคมนาคมนะครับเป็นอัมพาตได้เช่นอาจจะทำให้เครื่องบินไม่สามารถที่จะติดต่อกับหอบังคับการได้โทรศัพท์มือถือใช้งานไม่ได้ในช่วงเวลาหนึ่งรวมไปถึงดาวเทียมก็อาจจะเสียหายได้แต่ท่านทราบไหมครับว่าพายุสุริยะนี้ยังทำให้เกิดพายุแม่เหล็กและก็ยังเกิดสิ่งที่สวยงามอย่างแสงเหนือหรือออโรราด้วยนะครับปกติแล้วแสงเหนือหรือออโรรานะครับมักจะพบเห็นได้ในภูมิภาคอาร์กติกนะครับในแถบขั้วโลกอย่างประเทศนอร์เวย์นะครับบางเมืองก็จะพบเห็นแสงเหนือได้นะครับแต่จากอิทธิพลของพายุสุริยะนะครับในปี สองพันสิบสอง แล้วก็ในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมามีรายงานว่าแสงเหนือสามารถเกิดขึ้นได้ในละติจูดที่ต่ำลงมาอย่างแคว้นเวลส์ของอังกฤษแล้วก็บางส่วนของไอร์แลนด์แล้วก็ในแคนาดาแล้วก็ในหลายรัฐทางตอนเหนือของสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีโอกาสเกิดแสงออโรราได้น้อยเมื่อเกิดพายุสุริยะจะทำให้เกิดพายุแม่เหล็กนะครับเมื่อมีการระเบิดลุกจ้าที่ผิวดวงอาทิตย์อาจจะใช้เวลาหลายวันนะครับกว่าจะเดินทางมาถึงโลกแต่เท่าที่มีการบันทึกพายุที่รุนแรงที่สุดใช้เวลาเดินทางมายังโลกเพียง สิบแปด ชั่วโมงเท่านั้นขึ้นอยู่กับความรุนแรงของการระเบิดในแต่ละครั้งนะครับ การเกิดพายุสุริยะมีพลังทำลายล้างแต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เกิดสิ่งที่สวยงามได้ด้วยเปรียบดังการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์นะครับการเสด็จมาของพระองค์พระองค์ได้เสด็จมาเพื่อทำลายอำนาจของความบาปและความตายแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นการประกาศความรักความห่วงใยที่พระเจ้าทรงมีต่อมนุษย์และความสัตย์ซื่อในการที่พระองค์ได้ทรงรักษาพระสัญญาในการที่จะส่งพระผู้ช่วยให้รอดมานะครับพระเจ้าทรงมาอยู่ท่ามกลางเราเพื่อเราจะได้อยู่กับพระองค์พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้จะหนุนใจคริสเตียนให้มีใจซาบซึ้งในพระคุณความรักของพระเจ้าที่ได้ทรงประทานพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดนะครับพระวจนะของพระเจ้าที่จะดูด้วยกันนะครับวันนี้จากพระธรรมลูกาบทที่สองข้อแปดถึงสิบสี่และก็ข้อที่ยี่สิบนะครับพระธรรมลูกาบทที่สองข้อแปดถึงสิบสี่แล้วก็ข้อที่ยี่สิบนะครับ
ในแถบนั้นมีพวกคนเลี้ยงแกะอยู่กลางทุ่ง กำลังเฝ้าฝูงแกะของเขาในเวลากลางคืน มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่พวกเขา และพระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้าส่องล้อมรอบเขา และเขากลัวนัก ทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวกับเขาทั้งหลายว่า อย่ากลัวเลย เพราะเรานำข่าวดีมาอย่างพวกท่าน เป็นความยินดีอย่างยิ่งที่จะมาถึงคนทั้งหลาย เพราะว่าในวันนี้ พระผู้ช่วยให้รอดของพวกท่าน คือพระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า มาประสูติที่เมืองของดาวิด นี่จะเป็นหมายสำคัญสำหรับพวกท่าน คือท่านจะพบพระกุมารนั้น พันพระอ้อมนอนอยู่ในรังหญ้า ในทันใดนั้น ชาวสวรรค์หมู่หนึ่งมาปรากฏอยู่กับทูตสวรรค์องค์นั้น ร่วมสรรเสริญพระเจ้าว่า พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ส่วนบนแผ่นดินโลก สันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งหลาย ที่พระองค์โปรดปรานนั้น บรรดาคนเลี้ยงแกะจึงกลับไปถวายพระเกียรติ และสรรเสริญพระเจ้า สำหรับเหตุการณ์ทุกอย่างที่เขาได้ยินและได้เห็น ดังที่กล่าวไว้กับพวกเขา
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราในวันนี้ขอบคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระเจ้านั้นจะหนุนจิตชูใจและเสริมกำลังเรี่ยวแรงของเรารวมทั้งประทานชีวิตที่ดำเนินในความเชื่อที่ติดตามพระองค์อย่างสุดใจขอพระองค์ทรงอวยพรคนของพระองค์ในวันนี้เราทูลขอการทรงนำจากพระองค์ในการศึกษาพระวจนะของพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับพี่น้องครับเรายังอยู่ในหัวข้อที่เราดูด้วยกันนะครับก็คือพายุแห่งชีวิตนะครับวันนี้เราจะดูในหัวเรื่องพายุแห่งรัศมีภาพพายุแห่งรัศมีภาพในช่วงเวลาแห่งเทศกาลคริสต์มาสนี้นะครับให้เราใคร่ครวญอีกครั้งหนึ่งถึงความรักยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ถูกถ่ายทอดไว้ในเรื่องราวของคนเลี้ยงแกะและก็เหล่าทูตสวรรค์นะครับที่มาประกาศการประสูติของพระผู้ช่วยให้รอดเราควรจะมีท่าทีอย่างไรในการตอบสนองต่อความรักความห่วงใยของพระเจ้าจากพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้นะครับเราพบท่าทีสามประการที่เราควรตอบสนองต่อความรักความห่วงใยของพระเจ้านะครับคนที่มีประสบการณ์กับพายุแห่งรัศมีภาพของพระเจ้าจะเกิดอย่างแรกนะก็คือเกิดความยำเกรงในพระเจ้าเกิดความยำเกรงในพระเจ้านะครับในลูกาบทที่สองข้อแปดถึงเก้าบอกว่าในแถบนั้นมีพวกคนเลี้ยงแกะอยู่กลางทุ่งกำลังเฝ้าฝูงแกะของเขาในเวลากลางคืนมีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่พวกเขาและพระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้าส่องล้อมรอบเขาและเขากลัวนักพี่น้องครับพระเจ้าให้ทูตสวรรค์องค์หนึ่งนะครับมาประกาศข่าวดีแก่คนเลี้ยงแกะคนเลี้ยงแกะเป็นอาชีพที่ต้องเสี่ยงอันตรายอยู่ไม่น้อยนะครับและต้องทำงานเพียงลำพังพวกเขาต้องอยู่ในทุ่งหญ้าวันละหลายชั่วโมงและต้องค้างคืนอยู่นอกบ้านเป็นประจำการเลี้ยงแกะเป็นอาชีพเก่าแก่ของคนที่อยู่ในดินแดนปาเลสไตน์ผู้เชื่อชาวอิสราเอลในยุคแรกนะครับที่เป็นพวกเล่ร่อนไปในท้องทุ่งทั้งอับราฮัมนะครับยาโคบหรือแม้แต่ ดาวิดก็ล้วนมาจากการเป็นคนเลี้ยงแกะทั้งสิ้น คนเลี้ยงแกะจะต้องต้อนฝูงแกะไปตามที่ต่างๆ หน้าที่ของการเลี้ยงสัตว์นั้นนะครับเป็นหน้าที่ของคนในครอบครัว ผู้เลี้ยงแกะนะครับจะต้องเลี้ยงแกะด้วยความระมัดระวัง และจะต้องดูแลด้วยความซื่อสัตย์ในฤดูแล้งนะครับไม่เป็นการง่ายเลยที่จะหาทุ่งหญ้าใหม่ให้กับแกะนะครับแต่ผู้เลี้ยงแกะจะต้องเอาใจใส่ยังไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะครับต่อการดูแลแกะซึ่งเป็นสัตว์ที่ไม่สามารถช่วยตัวเองได้สิ่งนี้ยังเป็นข้อพิสูจน์นะครับว่าผู้เลี้ยงแกะได้ทำหน้าที่ของตนอย่างทุ่มเทหรือไม่ก็คือการป้องกันฝูงแกะของตนให้พ้นจากสัตว์ร้ายหรือขโมยในเวลากลางคืนนะครับวัฒนธรรมในยุคนั้นนะครับคนเลี้ยงแกะถูกจัดให้อยู่ลำดับล่างของสังคมถูกชิงชังรังเกียจไม่มีโอกาสได้ไปแก้ต่างในศาลพวกเขาทำงานที่ไม่มีใครอยากจะทำงานนะครับเป็นงานหนักแต่ถูกมองว่าต่ำต้อยและสกปรกนะครับไม่มีโอกาสแม้จะได้ดูพิธีชำระอันศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นพวกไร้ค่าไม่มีตัวตนและถูกสังคมรังเกียจนะครับอีกพวกหนึ่งที่ต่ำต้อยน่ารังเกียจกว่าคนเลี้ยงแกะก็คือคนที่เป็นโรคเรื้อนแต่พระเจ้าทรงตัดสินใจที่จะประกาศข่าวดีนี้กับคนเลี้ยงแกะในทุ่งหญ้าขณะเฝ้าฝูงแกะตอนกลางคืนนี่คือวิธีการทำพระราชกิจขององค์พระเยซูคริสต์ตั้งแต่ถือกำเนิดมาจนพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทรงใส่ใจในความสำคัญกับคนที่ถูกทอดทิ้งนะครับชาวบ้านยากจนคนธรรมดาสามัญและนี่คือความหวังใจที่เยี่ยมยอดที่สุดสำหรับคนธรรมดาธรรมดาอย่างพวกเรานะครับพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าพระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้าส่องล้อมรอบเขาและเขากลัวนักพระรัศมีหรือพระเกียรติสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็ส่องจ้าเหมือนฟ้าแลบและยังสว่างอยู่เป็นเวลานานใครๆก็ย่อมต้องกลัวเมื่อเหตุการณ์ใหญ่อย่างนี้เกิดขึ้นแสงแห่งพระเกียรติสิริของพระเจ้าเป็นแสงสว่างของพระผู้เป็นเจ้าและเป็นความจริงเป็นการสำแดงอำนาจและพระหัตถกิจของพระองค์นะครับความสว่างที่ส่องสว่างเมื่อสง่าราศีของพระองค์นั้นปรากฏพระรัศมีของพระเจ้าที่ปรากฏออกมานะครับนำมาสำแดงโดยทูตสวรรค์เพราะแน่นอนว่าไม่มีใครเห็นพระพักตร์ของพระเจ้าได้เพราะพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าพระองค์จึงตรัสว่าเพราะมนุษย์จะเห็นหน้าเราแล้วจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้ในอพยพบทที่สามสิบสามข้อที่ยี่สิบทูตสวรรค์คือผู้รับใช้ใกล้ชิดพระเจ้าซึ่งเป็นไปได้ว่าพวกเขาได้รับรัศมีของพระเจ้าแล้วติดตัวมาเหมือนดังในครั้งที่โมเสสสนทนากับพระเจ้าแล้วผิวหน้าของท่านก็ทอแสงเนื่องจากท่านได้สนทนากับพระเจ้าแบบสองต่อสองคนอิสราเอลทั้งหมดมองดูโมเสสก็เห็นว่าผิวหน้าของท่านนั้นทอแสงและพวกเขาก็กลัวไม่กล้าเข้ามาใกล้ท่านในอพยพบทที่สามสิบสี่ข้อที่ยี่สิบเก้าผู้เผยพระวจนะอิสยาห์นะครับบรรยายไว้ว่าแผ่นดินโลกทั้งสิ้นเต็มด้วยพระสิริของพระองค์ในอิสยาห์บทที่หกข้อที่สามส่วนเอเสเคียลนะครับอธิบายเพิ่มเติมว่าลักษณะความสุขใสที่อยู่รอบๆนั้นเหมือนลักษณะของรุ้งที่ปรากฏในเมฆเมื่อฝนตกลักษณะและรูปลักษณ์ของพระสิริของพระยาเวห์เป็นเช่นนี้แหละและเมื่อข้าพเจ้าเห็นแล้วข้าพเจ้าก็ซบหน้าลงถึงดินในเอเสเคียลบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบแปดใน พระคัมภีร์ใหม่นะครับขณะที่ซาโลเดินทางไปใกล้จะถึงเมืองดามัสกัสทันใดนั้นมีแสงสว่างส่องมาจากฟ้าล้อมรอบตัวท่านท่านก็ล้มลงที่พื้นตาของท่านก็มัวไปถึงสามวันในกิจการบทที่เก้าข้อที่สามที่สี่แล้วก็ข้อที่เก้าพี่น้องครับทุกคนที่มีประสบการณ์กับพระรัศมีหรือพระเกียรติสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้าล้วนรู้สึกยำเกรงพระเจ้าอย่างสุดชีวิตถึงแม้ว่าพระเจ้าจะทรงเป็นผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดที่น่าครั่นคร้ามทรงเป็นกษัตริย์ยิ่งใหญ่เหนือแผ่นดินโลกทั้งสิ้นนะครับถึงแม้พระองค์จะเป็นเช่นนั้นก็ตามเป็นที่น่าสังเกตว่าคนพวกแรกที่ได้เข้าเฝ้าพระเยซูคริสต์กลับเป็นคนเลี้ยงแกะที่เป็นคนธรรมดายากจนและต่ำต้อยเป็นคนที่พวกนักการศาสนาในสมัยนั้นรังเกียจพวกเขาได้เข้าไปพบพระองค์โดยไม่ต้องผ่านกฎระเบียบหรือวิธีการใดๆพวกเขาได้ฟังข่าวดีนะครับและพวกเขาก็ตรงไปยังที่นั่นโดยไม่แวะที่บ้านเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือเพื่อจัดหาชุดพิเศษข้อคิดสำหรับเรื่องนี้ก็คือว่าพระเจ้าได้จัดเตรียมหนทางให้คนเข้าหาพระองค์ได้ง่ายที่สุดพระองค์ไม่ได้จำกัดชนชั้นวรรณะตำแหน่งเชื้อชาติการศึกษาพระองค์ไม่ได้วางกฎระเบียบพิธีรีตองทางศาสนามิได้ทรงกำหนดเครื่องแต่งกายพระองค์ไม่ได้กำหนดสถานที่ว่าต้องเป็นโบสถ์หรือเป็นสถานที่ที่ใหญ่โตมโหฬารหรือสวยงามพี่น้องที่รักครับอย่างที่สองก็คือพระเจ้าทรงกำหนดหนทางที่เท่าเทียมโดยทางความเชื่อที่ทุกๆคนสามารถเข้าถึงพระองค์ได้นะครับและอย่างที่สามพระองค์ได้ทรงจัดให้การพบพระองค์นั้นสะดวกที่สุดและใกล้ที่สุดคือพระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณทรงสถิตอยู่ได้ทุกหนแห่งอยู่ใกล้ทุกคนทรงสถิตในชีวิตของผู้เชื่อและเรายังสามารถที่จะสนทนากับพระองค์ได้ทุกเวลาผ่านการอธิษฐานอย่างจริงใจคนที่มีประสบการณ์กับพายุแห่งรัศมีภาพจะยำเกรงพระเจ้าความยำเกรงไม่เหมือนกับความกลัวทั่วๆไปนะครับความยำเกรงที่จะทำให้เรารู้สึกเต็มตื้นมีความเคารพรักสูงสุดในองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพเราควรยืนต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ด้วยความยำเกรงเพราะพระองค์ทรงบริสุทธิ์ทรงพิพากษาและทรงลงพระอาชญาต่อความบาปเรารู้สึกซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้าที่ทรงรักโลกมากจนยอมสละพระบุตรองค์เดียวให้และเมื่อพระเยซูคริสต์นะครับทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนะครับการพิพากษาที่เราสมควรจะได้รับกลับตกอยู่บนพระเยซูและพระองค์ทรงยอมรับการพิพากษาและรับพระอาชญาแทนเราและพระราชกิจของพระองค์นะครับทำให้เรานั้นยำเกรงพระองค์อย่างสุดหัวใจในฤทธานุภาพนะครับอันยิ่งใหญ่ของพระองค์จากพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้เราพบท่าทีนะครับประการที่สองที่เราควรตอบสนองต่อความรักและความห่วงใยของพระเจ้านะครับท่าทีอย่างที่สองคนที่มีประสบการณ์กับพายุแห่งรัศมีภาพของพระเจ้าจะมีความรู้สึกยินดีในพระเจ้า จะมีความรู้สึกยินดีในพระเจ้าในลูกาบทที่สองข้อที่สิบนะครับทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวกับเขาทั้งหลายว่าอย่ากลัวเลยเพราะเรานำข่าวดีมายังพวกท่านเป็นความยินดีอย่างยิ่งที่จะมาถึงคนทั้งหลายพี่น้องครับเราคงเคยได้ยินเรื่องตลกข่าวดีและข่าวร้ายนะครับก่อนที่จะได้ฟังข่าวดีต้องได้ยินข่าวร้ายก่อนนะครับมีเรื่องเล่าว่าหมอมีข่าวดีจะมาบอกกับคนป่วยนะครับหมอบอกว่าหมอมีข่าวดีจะมาบอกครับมีข่าวดีกับข่าวร้ายอยากฟังข่าวไหนก่อนครับคนไข้บอกว่าข่าวร้ายก่อนก็ได้ครับหมอผมจะได้ฟังข่าวดีไว้ชื่นใจทีหลังหมอข่าวร้ายเราพบว่าคุณเป็นโรคที่ไม่เคยค้นพบมาก่อนและไม่มีทางรักษาได้คนไข้แล้วข่าวดีล่ะครับหมอเนื่องจากเรายังไม่มีชื่อเรียกโรคนี้เราจึงใช้ชื่อของคุณเป็นชื่อของโรคครับยินดีและก็ดีใจด้วยนะครับพี่น้องครับเราจึงเห็นได้ว่าต้องมีข่าวร้ายก่อนถึงจะทำให้ข่าวดีนั้นเป็นข่าวดีได้แต่ถ้าดีอยู่ดีๆนะครับมีคนเดินมาแล้วบอกท่านว่ายินดีด้วยครับคุณมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคภัยนั่นคงไม่มีความหมายอะไรสักเท่าไหร่ต้องมีสถานการณ์นะครับที่ทำให้ข่าวดีนั้นเป็นข่าวดีได้ข่าวดีของพระเยซูคริสต์จะเป็นข่าวดีได้เมื่อเราได้รับรู้ถึงข่าวร้ายครับเราทุกคนเป็นคนบาปและต้องตกนรกแต่เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมาบังเกิดและทรงสิ้นพระชนม์เพื่อบาปของเราพระองค์ทรงลงมาเพื่อช่วยเราให้ขึ้นมาจากหลุมดำแห่งความมืดแห่งความบาปนะครับนี่คือข่าวดีที่สุดที่ทุกคนควรได้ยินเหตุแห่งความยินดีเกิดจากข่าวดีที่ทูตสวรรค์นำมาเพราะว่าในวันนั้นพระผู้ช่วยให้รอดของพวกท่านคือพระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้ามาประสูติที่เมืองของดาวิดในลูกาบทที่สองข้อสิบเอ็ดความยินดีเกิดขึ้นได้เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำตามพระสัญญาในเรื่องของพระผู้ช่วยให้รอดเมื่อมนุษย์ล้มลงในบาปพระเจ้าทรงสัญญาว่าจะช่วยเขาให้พ้นจากบาปนั้นโดยผู้หนึ่งจะตายแทนบาปของเขาทั้งหลายนะครับและมนุษย์ที่เชื่อในพระสัญญาแล้วรอคอยจนเป็นจริงเขาจะไม่ต้องรับโทษจากผลของความบาปอีกต่อไปพระเจ้าทรงเป็นผู้รักษาพระสัญญาแห่งความรอดเราจึงวางใจมอบชีวิตไว้กับพระองค์ได้ด้วยความเชื่อมั่นที่มีในพระองค์นะครับความยินดีเกิดจากความหวังที่รอคอยมาหลายชั่วอายุคนนั้นเป็นจริงนะครับในโรมบทที่ห้าข้อสี่ถึงห้าบอกว่าและการที่เป็นเช่นนั้นทำให้มีความหวังและความหวังจะไม่ทำให้ผิดหวังเพราะเหตุว่าความรักของพระเจ้าได้หลั่งเข้าสู่จิตใจของเราโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระองค์ได้ประทานให้แก่เราแล้วเมื่อเราวางใจในพระองค์นะครับพระเจ้าจะทรงกระซิบความจริงผ่านพระวิญญาณของพระองค์ว่าทรงรักเราอย่างไม่มีเงื่อนไขและวันหนึ่งเราจะได้อยู่กับพระองค์ไม่ว่าขณะนี้เราจะเผชิญอุปสรรคใดอยู่ก็ตามในโลกที่มักจะทำให้เราผิดหวังเป็นเรื่องดีนะครับที่เราได้รู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ประทานความหวังแท้นะครับความยินดีเกิดจากความอบอุ่นใจที่รู้ว่าพระเจ้าทรงรักและไม่ทรงทอดทิ้งคนของพระองค์ประสบการณ์ของการถูกทอดทิ้งนั้นเป็นความรู้สึกที่ยากเกินทน เวลาที่ไม่มีใครใส่ใจเรารู้สึกถูกสังคมรังเกียจครอบครัวหรือเพื่อนทอดทิ้งเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดอย่างแสนสาหัสจริงๆแต่ตรงกันข้ามเมื่อเรารู้และเรามั่นใจว่ามีคนที่อยู่กับเราและจะไม่ทอดทิ้งเราพระเจ้าตรัสว่าผู้หญิงจะลืมบุตรของนางที่ยังกินนมอยู่และไม่สงสารบุตรจากครรภ์ของนางได้หรือถึงแม้ว่าคนเหล่านี้จะลืมได้แต่เราจะไม่ลืมเจ้า แต่เราจะไม่ลืมเจ้าในอิสยาห์บทที่ สี่สิบเก้า ข้อ สิบห้า พระเจ้าไม่เคยผิดคำสัญญาที่ให้ไว้กับลูกของพระองค์แม้ว่าเราจะถูกมนุษย์ทอดทิ้งเรายังสามารถที่จะมั่นใจในพระสัญญาของพระองค์ได้ว่าจะไม่มีสิ่งใดมาทำให้เราขาดจากความรักของพระคริสต์ได้พระเยซูคริสต์ทรงช่วยเราออกมาจากความบาปเป็นความยินดีที่สุดที่เราทุกคนควรได้ยินและวิธีตอบสนองที่ดีที่สุดก็คือการดำเนินชีวิตอย่างเต็มที่ให้กับพระองค์พี่น้องครับจากพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้เราพบท่าทีประการที่สามที่ควรตอบสนองต่อความรักความห่วงใยของพระเจ้าคนที่มีประสบการณ์กับพายุแห่งรัศมีภาพของพระเจ้านั้นจะทำอย่างที่สามก็คือยืนยันความจริงเกี่ยวกับพระผู้ช่วยให้รอดยืนยันความจริงเกี่ยวกับพระผู้ช่วยให้รอดในลูกาบทที่สองข้อสิบเจ็ด สิบแปดบอกว่าเมื่อพวกเขาเห็นแล้วจึงเล่าเรื่องที่เขาได้ยินถึงพระกุมารนั้นคนทั้งหลายที่ได้ยินก็ประหลาดใจเกี่ยวกับเรื่องที่คนเลี้ยงแกะบอกกับเขาผมได้เคยอ่านเรื่องของศิษยาภิบาลท่านหนึ่งได้รับแจ้งจากกระทรวงกลาโหมว่าทหารหนุ่มคนหนึ่งสูญหายไประหว่างปฏิบัติหน้าที่เข้าใจว่าเสียชีวิตแล้วหลังจากนั้นก็พบว่าเขายังมีชีวิตอยู่แม่ของทหารคนนี้ได้รับแจ้งแล้วว่าลูกชายเสียชีวิตในหน้าที่แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่รัฐมาขอร้องให้ท่านศิษยาภิบาลเป็นผู้ที่ไปแจ้งแก่แม่ของทหารคนนี้ว่าลูกชายของเธอยังมีชีวิตอยู่พี่น้องที่รักครับท่านคิดว่าศิษยาภิบาลท่านนี้จะพูดอย่างไรไม่ต้องหรอกผมยุ่งไม่มีเวลาหรือผมขอไปพักผ่อนหน่อยจากนั้นจะไปเล่นกอล์ฟต่อแน่นอนคงไม่มีใครทำอย่างนั้นแน่เป็นความยินดีนะครับที่จะได้ไปแจ้งข่าวดีนี้กับครอบครัวของทหารหนุ่มผมอยากจะบอกพวกเราว่าควรต้องเป็นความปิติยินดีและเร่งด่วนในหัวใจของท่านทั้งหลายและของผมทุกครั้งที่เราไปบอกคนด้อยโอกาสคนยากจนคนบาปคนหลงหายคนเจ็บป่วยว่ามีข่าวดีข่าวที่พระเยซูคริสต์ได้ยอมตายเพื่อบาปของเรานะครับในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อเก้าบอกว่าแต่พวกท่านเป็นพงศ์พันธุ์ที่ทรงเลือกสรรเป็นพวกปุโรหิตหลวงเป็นชนชาติบริสุทธิ์เป็นประชากรอันเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้าเพื่อให้พวกท่านประกาศพระเกียรติคุณของพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกพวกท่านให้ออกมาจากความมืดเข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์คำแปลตรงตัวของคำว่าพระกิตติคุณหรือ Gospel นะครับคือข่าวดีหรือข่าวประเสริฐหรือ Good News นะครับคำกริยาของการประกาศข่าวประเสริฐหรือข่าวดีในภาษากรีกก็คือคำว่า อืออังเกลิโสนะครับมีความหมายว่านำข่าวดีมาเพื่อประกาศข่าวดีนะครับ to announce good news นะครับผู้นำข่าวสารหรืออืออังเกลอสนะครับคือผู้ที่นำข่าวแห่งชัยชนะหรือข่าวทางการเมืองหรือข่าวส่วนตัวอื่นๆนะครับที่นำเอาความยินดีมาสู่ผู้ฟังคือการพูดในฐานะผู้นำข่าวสารแห่งความยินดีมาหรือมาประกาศข่าวดีนั่นเองดังนั้นข่าวประเสริฐที่คริสเตียนประกาศก็คือข่าวประเสริฐจากสวรรค์ที่ประกาศให้มนุษย์ทั้งปวงทั่วโลกได้รับรู้ถึงความรอดและชัยชนะเหนือบาปและความตายที่พระเจ้ามอบให้แก่มนุษย์ทั้งปวงผ่านทางกิจแห่งการไถ่บาปด้วยการสละชีวิตของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนจากนั้นพระองค์ทรงเป็นขึ้นจากตายเสด็จขึ้นสู่สวรรค์และมนุษย์จะรับความรอดนี้ได้โดยความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์และยอมรับการไถ่บาปของพระองค์และผู้เชื่อเช่นนั้นจะได้อยู่กับพระเจ้าในสวรรค์นิรันดร์เมื่อองค์พระเยซูคริสต์ทรงเสด็จมารับเราข่าวประเสริฐแห่งความรอดจากสวรรค์นี้นะครับคือของขวัญที่เราทุกคนควรแบ่งปันให้กับคนอื่นผ่านการประกาศออกไปให้คนรอบตัวของเราทุกคนนะครับได้ยินและรับไว้ด้วยความเชื่อเพื่อว่าพวกเขาทุกคนจะได้รับความรอดอย่างเดียวกับเราอย่างเท่าเทียมคนเลี้ยงแกะประกาศในสิ่งที่พวกเขารู้เห็นและเป็นพยานและมีประสบการณ์กับพระเจ้าพระเจ้าให้เราอยู่ในที่ที่เราอยู่เพื่อให้เราได้ส่องสว่างเพื่อพระองค์ให้เป็นแสงสว่างส่องเข้าไปในโลกของเราดังนั้นจงส่องสว่างแห่งข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เข้าไปในพื้นที่ที่ท่านอยู่จากพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้เราพบท่าทีประการที่สี่ที่ควรตอบสนองต่อความรักความห่วงใยของพระเจ้าคนที่มีประสบการณ์กับพายุแห่งรัศมีภาพของพระเจ้าจะยกย่องสรรเสริญพระเจ้า ยกย่องสรรเสริญพระเจ้าในลูกาบทที่สองข้อสิบสาม สิบสี่แล้วก็ข้อที่ยี่สิบนะครับพระคำของพระเจ้าบอกว่าในทันใดนั้นชาวสวรรค์หมู่หนึ่งมาปรากฏอยู่กับทูตสวรรค์องค์นั้นร่วมสรรเสริญพระเจ้าว่าพระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดส่วนบนแผ่นดินโลกสันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งหลายที่พระองค์ทรงโปรดปรานนั้นบรรดาคนเลี้ยงแกะจึงกลับไปถวายพระเกียรติและสรรเสริญพระเจ้าสำหรับเหตุการณ์ทุกอย่างที่เขาได้ยินและได้เห็นดังที่กล่าวไว้กับพวกเขาพี่น้องครับทำไมเราจึงยกย่องสรรเสริญพระเจ้าผู้เขียนสดุดีให้เหตุผลอย่างนี้นะครับว่าสรรเสริญพระยาเวห์จงสรรเสริญพระองค์เพราะกิจการอันทรงอานุภาพของพระองค์จงสรรเสริญพระองค์ตามความยิ่งใหญ่ที่สุดของพระองค์ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยห้าสิบข้อหนึ่งกับข้อสองพระคัมภีร์อีกหลายตอนเรียกร้องให้เราสำนึกในพระคุณและเทิดทูนพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ด้วยความชื่นชมยินดีเมื่อเราถวายเกียรติแด่พระเจ้าเราก็กำลังยกย่องว่าพระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งความดีงามทั้งปวงเมื่อเราสรรเสริญพระเจ้าจากใจ เราจะพบว่าตัวเราอยู่ในสภาวะชื่นชมยินดีตามพระประสงค์ของพระเจ้าที่ทรงสร้างเรามา พระเจ้าไม่จำเป็นต้องมีคำสรรเสริญของเรา แต่เราจำเป็นต้องสรรเสริญพระองค์ การมีพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วย ทำให้เราได้ดื่มด่ำความสุขแห่งความรักอันไม่มีที่สิ้นสุดของพระองค์ และยินดีในพระองค์ผู้ทรงไถ่และช่วยกู้เรา ผู้เขียนสดุดีจึงกล่าวไว้ว่าต่อพระพักตร์พระองค์มีความยินดีเปี่ยมล้น ในพระหัตถ์ขวาของพระองค์มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจ ในสดุดีบทที่ สิบหก ข้อที่ สิบเอ็ด ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่ผมกลับจากโบสถ์ พวกเราที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าก็มักจะเหน็ดเหนื่อยกับกิจกรรมต่างๆ ในวันอาทิตย์ ผมเองก็เช่นเดียวกัน แต่ในอาทิตย์ที่ผ่านมาแตกต่างออกไปจากอาทิตย์อื่นนะครับ ลูกชายคนเล็กของผมซึ่งกำลังฝึกพูด ร้องเพลงนมัสการพระเจ้าท่อนหนึ่ง กลับไปกลับมา เขาร้องว่า สาธุการพระนาม องค์ทรงฤทธา เขาร้องท่อนนี้นะครับ กลับไปกลับมานะครับ สาธุการพระนาม องค์ทรงฤทธา เขาร้องท่อนนี้นะครับ กลับไปกลับมาไม่ว่าจะเวลาที่เขาเล่น หรือไม่ว่าในเวลาที่เขาจะหยิบจับอะไรนะครับ นั่นเป็นสิ่งที่หนุนใจผม และก็รู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมาอย่างประหลาด อาจารย์เปาโลก็มักจะขึ้นต้นจดหมายของท่านด้วยคำว่า blessed นะครับ หมายถึงสดุดีหรือยูโลกีนะครับ ท่านเชิญชวนให้ร่วมสรรเสริญพระเจ้าสำหรับพระพรฝ่ายวิญญาณนานาประการ นั่นคือพระพรที่ทรงเรียกเรา เลือกเรา ไถ่เรา ให้อภัยเรานะครับ และก็เปิดเผยข้อล้ำลึกของความจริงแห่งพระกิตติคุณแก่เรา และพระวิญญาณทรงเป็นหลักประกันและผนึกตาเราไว้ ความรอดที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้นะครับ มาจากพระเจ้าและพระคุณของพระองค์เท่านั้น ให้เราทำเหมือนกับเปาโลนะครับ และก็เหล่าทูตสวรรค์และคนเลี้ยงแกะ คือระลึกถึงพระพรของพระเจ้าที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์เสมอ แล้วจิตใจของเราจะเต็มล้นด้วยคำสดุดี ในการสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าแท้จริงแล้วนะครับ เราต้องจดจ่อที่พระลักษณะของพระเจ้า พร้อมกับละทิ้งสิ่งที่เรากลัว สิ่งผิดพลาดในชีวิต และจิตใจที่คิดพึ่งพาตนเอง ไม่ว่าเรากำลังต่อสู้ในเรื่องใด หรือติดกับดักการทดลองหรือปัญหาใด เราสามารถสรรเสริญพระเจ้าในจิตใจของเราได้ จงสรรเสริญพระองค์เพราะพระราชกิจอันทรงอานุภาพของพระองค์ จงสรรเสริญพระองค์ตามความยิ่งใหญ่ที่สุดของพระองค์ ในสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อที่สอง พระเจ้าทรงหนุนใจให้เราสรรเสริญพระองค์ ไม่ว่าเราจะเดินหน้าเข้าสู่สถานการณ์ใด การร้องเพลงหรือการสรรเสริญพระเจ้านะครับ มีอำนาจเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจและชีวิตของเราได้ จากพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ เราพบท่าทีสามประการที่เราควรตอบสนองต่อความรักความห่วงใยของพระเจ้า คนที่มีประสบการณ์กับพายุแห่งรัศมีภาพของพระเจ้า จะทำอย่างแรกก็คือยำเกรงในพระเจ้า อย่างที่สองคือยินดีในพระเจ้า อย่างที่สามคือยืนยันความจริงเกี่ยวกับพระผู้ช่วยให้รอด และอย่างที่สี่คือยกย่องสรรเสริญพระเจ้า พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าเมื่อทูตสวรรค์เหล่านั้นไปจากพวกเขาขึ้นไปสู่สวรรค์แล้ว บรรดาคนเลี้ยงแกะก็พูดกันว่าให้เราไปยังเมืองเบธเลเฮมดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแจ้งกับเรา เขาก็รีบไปและพบนางมารีกับโยเซฟและพบพระกุมารนั้นนอนอยู่ในลานหญ้านะครับ คนเลี้ยงแกะได้พบพระเยซูได้เห็นพระองค์แล้วชีวิตของพวกเขาก็เปลี่ยนไป ขณะที่เรามองดูพระองค์เราก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงนะครับในฮีบรูบทที่สิบสองข้อสองบอกว่าโดยจับตามองที่พระเยซูผู้บุกเบิกความเชื่อและผู้ทรงทำให้ความเชื่อนั้นสมบูรณ์นะครับแต่เราทุกคนไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้วและมองดูพระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วเราก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนพระฉายาของพระองค์โดยมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไปเหมือนอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเป็นพระวิญญาณในสองโครินธ์บทที่สามข้อสิบแปดนะครับคำว่ารับการเปลี่ยนแปลงในภาษาเดิมนะครับคือคำว่า metamorpho นะครับถูกเปลี่ยนหรือการถูกเปลี่ยนรูปใหม่ถูกปฏิรูปใหม่เมื่อท่านมองดูพระเยซูแสวงหาพระองค์ดำเนินชีวิตตามคำสอนของพระองค์และเลียนแบบพระองค์ท่านจะมองเห็นพระสิริหรือศักดิ์ศรีนะครับในพระองค์มากขึ้นและผลก็คือท่านจะได้กลายเป็นพระฉายาของพระเจ้าคือมีศักดิ์ศรีมากขึ้นคือให้พระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้าส่องล้อมรอบเราและเปลี่ยนแปลงเราให้เราเป็นเหมือนพระองค์มากขึ้นพี่น้องที่รักครับขอพระเจ้าทรงหนุนจิตชูใจและอวยพรท่านทั้งหลายในช่วงเทศกาลคริสต์มาสที่จะมาถึงนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ